สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของตารางเงินเข้ารอบสุดท้ายเดือนกุมภาพันธ์นี้ มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือในวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ รับเงินได้ทันที 800 ถึง 2,400 บาท โดยใครที่ไม่ได้รับเงินก็ให้ทำตาม 6 ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับตารางเงินเข้าอีก 1 รายการส่งท้ายเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็จะเป็นสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคม มาตรา 33 และมาตรา 39 ที่ได้ทำเรื่องรับเงินสงเคราะห์บุตรไว้นะคะ นั่นก็คือใครก็ตามที่มีบุตรอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีบริบูรณ์ และได้ลงทะเบียนรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่เดือนละ 800 บาทจากทางประกันสังคมต่อบุตร 1 คนนั่นเองค่ะ โดยสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานจะมีการจ่ายประโยชน์ทดแทนกรณีโอนเงินสงเคราะห์บุตร ผ่านระบบพร้อมเพย์เข้าทุกๆสิ้นเดือนและหากตรงกับวันหยุดหรือวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีให้ล่วงหน้าก่อนไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ และสำหรับตารางการโอนเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เงินก็จะเข้าให้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีบุตร 1 คนนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ 800 บาท 2 คนก็ 1,600 บาท และ 3 คนก็รับสูงสุดไปเลยอยู่ที่ 2,400 บาท ซึ่งตามระเบียบของประกันสังคมก็จะให้สิทธิ์ครั้งละไม่เกิน 3 คนนั่นเองนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ใช้สิทธิ์เลย แล้วก็มีลูกอายุไม่เกิน 6 ปีบริบูรณ์หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ อยากจะทราบวิธีลงทะเบียนก็สามารถทำตาม 6 ขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ โดยเราสามารถลงทะเบียนผ่านระบบออนไลน์ได้ทันที 1 ก็คือให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ประกันสังคม www.sso.go.th นะคะ 2 เมื่อเข้าไปแล้วก็เข้าสู่ระบบผู้ประกันตนนะคะ แล้ว 3 ให้เราเลือกระบบ e-service นั่นเอง 4 นะคะ ให้เราเลือกขอรับประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคม 5 ให้เราเลือกกรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ และ 6 ก็ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ให้ครบถ้วนเสร็จแล้วก็อัปโหลดเอกสารได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว เมื่อเรายื่นเรื่องไปแล้ว เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบเช็คเงินสงเคราะห์บุตรได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าจะเช็คผ่านแอปพลิเคชัน SSO Connect ก็ได้เช่นเดียวกัน และสำหรับสิทธิ์การรับเงินตรงนี้นะคะ จะสิ้นสุดลงมี 4 กรณีด้วยกัน นั่นก็คือ 1. เมื่อบุตรอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ 2. บุตรเสียชีวิต 3. ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่น 4. ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ รวมถึงใครก็ตามที่ต้องการติดตามข้อมูลหรือสอบถามกรณีต่างๆ เหล่านี้เพิ่มเติมก็ติดต่อได้ที่สายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะและสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นข่าวสารสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนประกันสังคมที่มีลูกเล็กๆหรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่นั่นเองนะคะส่วนเรื่องถัดมานะคะก็ยังอยู่กันที่เรื่องของผู้ประกันตนประกันสังคมเช่นเดียวกันซึ่งหลายๆคนนะคะก็สอบถามกันเข้ามาในกรณี3ขอขอเลือกขอคืนขอกู้นั่นเองตรงนี้นะคะจะมีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมไม่ว่าจะอยู่มาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็ตามเพราะว่าตอนนี้นะคะก็มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับร่างพรบประกันสังคมฉบับใหม่จะมีการรอนำเข้าครม.ในเร็วๆนี้นะคะซึ่งหลังจากผ่านครม.ก็จะเป็นการนำเข้าสู่สภาซึ่งร่างพรบฉบับใหม่ที่กำลังจะนำเข้าสู่ครม.นี้นะคะก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับการผลักดันมาตรการ3ขอที่ทุกคนรอคอยนั่นเองนะคะก็คือขอเลือกขอกู้แล้วก็ขอคืนซึ่งสำหรับบำนาญประกันสังคมนะคะ จากเดิมเนี่ยเราไม่สามารถเลือกได้ถ้าหากว่าใครที่มีการส่งเกิน180เดือนตรงนี้ทุกคนจะต้องรับเป็นบำนาญทันทีนะคะแต่ถ้าหากว่าส่งไม่ถึง180เดือนกลุ่มนี้ก็จะต้องรับเป็นบำเหน็จทันทีแต่ถ้าหากว่าพรบประกันสังคมฉบับใหม่นี้ผ่านเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการที่จะรับเป็นบำนาญหรือว่ารับเป็นบำเหน็จนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการขอกู้ก็คือผู้ประกันตนประกันสังคมก็คือสามารถนำวงเงินบำนาญชราภาพที่เราจะได้รับในอนาคตไปค้ำประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้นะคะแล้วเราก็สามารถนำเงินตรงนั้นมาใช้ได้ก่อนโดยที่ค่อยๆทยอยผ่อนไปกับธนาคารนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการขอคืนนะคะนั่นก็หมายความถึงการที่ผู้ประกันตนประกันสังคมยังไม่จำเป็นที่จะต้องเกษียณออกจากประกันสังคมหรือว่าลาออกจากประกันสังคมเราก็สามารถขอรับเงินบำนาญบางส่วนคืนมาเพื่อนำไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันได้ก่อนนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีมากๆที่จะมีการรอนำเข้าครม.ในเร็วๆนี้นะคะซึ่งในวันพรุ่งนี้วันอังคารจะมีการประชุมครม.เดี๋ยวเราก็มารอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจะมีการนำพรบประกันสังคมฉบับใหม่นี้เข้าครม.หรือเปล่าซึ่งถ้าหากว่ามีข่าวสารความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทางเราข่าวใส่ขวดแล้วน้อยก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ